สี่มาตรการคัมแบ็คดึงนักท่องเที่ยวจีนกลับมาทัวร์เมืองไทย หนุนททท.ออกมาตรการ Thai Safe Travel Stamp เสริมเชื่อมั่นความปลอดภัยนักท่องเที่ยวจีน นำร่องโรงแรมทั่วประเทศ จากปัญหาข่าวเรื่องความไม่ปลอดภัยในประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวจีน ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวหลักของไทย ทำให้แนวโน้มนักท่องเที่ยวจีนปีนี้คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านคน หายไปเฉลี่ย สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การขึ้นอัตราภาษีของสหรัฐยังมีความไม่แน่นอน การเดินทางของนักท่องเที่ยวจากยุโรปหรืออเมริกามาไทย ได้รับผลกระทบจึงต้องสร้างความเชื่อมั่น เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนกลับมาเยือนเมืองไทย นายเทียนประสิทธิ์ ไชยภัทรานันท์ นายกสมาคมโรงแรมไทยกล่าวเสวนาในหัวข้อ ปรับทิศธุรกิจโรงแรมไทย สร้างโอกาสใหม่ในสถานการณ์ท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไป ว่าได้คุยกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.ว่าควรออกมาตรการเสริมเชื่อมั่นความปลอดภัยนักท่องเที่ยวจีน คือ Thai Safe Travel Stamp ซึ่งคาดว่าจะออกมาตรการนี้ไม่เกินกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะเป็นการประเมินความปลอดภัยของโรงแรม และออกโลโก้ Thai Safe Travel Stamp ให้แก่โรงแรมทั่วประเทศ ที่มีคุณสมบัติเรื่องความปลอดภัยในสี่เรื่อง ที่นักท่องเที่ยวจีนมีความกังวลคือ หนึ่ง ให้โรงแรมมีการติดตั้ง ซี ซี ที วี แบบทั่วถึง สอง สามารถใช้ Cashless ได้ด้วยความปลอดภัย โดยใช้แพลตฟอร์มของประเทศจีน เช่น WeChat Pay หรือ Alipay เป็นต้น สาม การสื่อสารด้านภาษา ป้ายต่างๆอย่างน้อย ต้องมีภาษาอังกฤษหรือจีน เพื่อให้สามารถสื่อสารได้ สี่ โรงแรมหรือที่พักต้องตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีความเสี่ยงในการเดินทาง ทั้งนี้โลโก้ดังกล่าวจะสามารถนำไปใช้ร่วมกับ Online Travel Agency หรือ โอ ที เอ ของประเทศจีนได้ เพื่อเป็นตัวเลือกของนักท่องเที่ยวจีนที่มีความกังวลเรื่องความปลอดภัย ให้สามารถเดินทางมาพักโรงแรมที่ได้รับการรับรองว่ามีความปลอดภัยจริงในอนาคตว่ามาตรการดังกล่าวจะนำไปใช้กับร้านอาหารด้วย สืบจากข่าวรายงาน